สวัสดีครับ ก็มาพบกัน ช่วงเช้านะครับ กับช่องพระติดเหมามานะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่สี่เจ็ด นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ หนึ่งนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนนี้นะครับ ก็ วันนี้ก็มีพระเครื่องมาให้ชม หลายองค์นะครับ พอดีว่า เมื่อวานก็ ไม่ได้ลงนะครับ กลับมาถึงบ้านดึกนะครับ เดี๋ยววันนี้ผม ลงให้ชมกันหลายองค์หน่อยนะครับ วันนี้ครับ ราคาแบ่งปันนะครับ เดี๋ยวเริ่มกันนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ องค์นี้จะเป็น พระสมเด็จวัดเกตชัยโย เอ่อ ขออภัยนะครับ จะเป็นพระสมเด็จของวัดบางขุนพรหมนะครับ นี่ครับ จะมีเม็ด หลายสีเลยนะครับ สีแดงก็มีนะครับ แต่ว่าคราบจะบังไปหมดนะครับ ก็เลยทำให้เรา มองไม่เห็นนะครับ นี่เม็ด แดงๆนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ สมเด็จวัดบางขุนพรหมนะครับ พิมพ์เกศทะลุซุ้มนะครับ พิมพ์พระประธานนะครับ องค์นี้ผมเอาสามร้อยนะครับ สามร้อยพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ เออเป็น น่าจะเป็นพระพุทธนะครับ วัดบกยานาวานะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ องค์นี้นะหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับ ผมจำชื่อพิมพ์ไม่ได้นะนะ แต่องค์นี้รู้ว่าหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะ เพราะผมเคยหาประวัติเมื่อ แรกๆนะ ได้มาปุ๊บหาประวัตินะ แต่แต่ผมก็ เห็นชื่ออย่างนี้ก็รู้ว่าเป็นน่าจะเป็นทางกรุงเทพนะครับเนี่ย แต่ผมจำปีไม่ได้แล้ว แต่ปีลึกอยู่นะครับ นี่ แท้ดูง่ายนะครับ แล้วก็พิมพ์สวยชัดเจนนะครับ วันนี้ผมขอสามร้อยนะครับ สามร้อยพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ หลวงพ่อโตนะครับ หลวงพ่อโตเนื้อผงนะ เป็นพิมพ์หายากนะครับ เนื้อผง เนื้อผงองค์นี้เป็นของหลวงปู่ เอ่อ หลวงพ่อกวยนะครับ เนี่ย นี่เขาจะมีเม็ดทรายเสกตรงนี้นะเนี่ย เป็นเม็ดๆเลย ของหลวงพ่อเนี่ยจะมีมวลสาร หลายแบบหลายอย่างนะแต่ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นพวกเม็ดทรายเสก เม็ดดำๆนี่ขี้ผงขี้ธูปทั้งหลายนะครับ เป็นพิมพ์หายากนะครับมีทั้งพิมพ์ประมาณนี้แล้วก็มีพิมพ์ใหญ่กว่านี้นะครับ หลวงพ่อโตพิมพ์หลวงพ่อโตบางกะทิงนะครับเนื้อผงนะ พิมพ์สมาธินะครับ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับ ปลุกเสกนะองค์นี้ผมขอสามร้อยห้าสิบนะครับพร้อมส่งนะ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระนาคปกเนื้อดินนะครับ เอ่ออยู่ทางกุ กุทางบางปะอินนี่นะครับ ผมลืมชื่อวัดแล้วนะ จะเป็นกุทางบางปะอินนะเขา เล่นหากันนะครับแถวนู้นนะ เป็นพิมพ์คล้ายๆพิมพ์นาคปกนะครับเนี่ย หรือว่าทางนู้นอาจจะเรียกอีกพิมพ์หนึ่งก็ได้นะ แต่พิมพ์ทรงก็คล้ายๆสมเด็จไพ่ตองเหมือนกันนะครับ เป็นเนื้อดินเผานะครับ ตรงนี้มีรอยอะไรหลุดไปนะ องค์นี้ผมเอา สองร้อยห้าสิบนะครับพร้อมส่งนะ ราคาแบ่งปันกันทุกองค์นะครับรายการต่อไปนะครับ จะเป็นซุ้มไข่ปลานะครับ นี่ องค์นี้เนี่ยจะจะเป็นทาง อยุธยานะครับเขาเรียก ซุ้มไข่ปลาอยุธ กุทางอยุธยานะผมลืมกุไปแล้วนะ เก่าจริงนะครับ ทางอยุธยา ไข่ปลาสวยนะครับ ขอไปนะปกโพข้างบนเนี่ยเป็นเป็นซุ้มๆอยู่เนี่ย จะสวยนะครับเนี่ย องค์นี้ผมเอาสองร้อยห้าสิบนะครับพร้อมส่งนะ รายการต่อไปนะครับ จะเป็นเนื้อเมกสิทธิ์เป็นพิมพ์พระพุทธนะครับ ได้มาแต่คนละพิมพ์กันน่าจะสักสองสามองค์นี้แหละ แต่คนละพิมพ์กันนะองค์นี้มีจานด้านหลังนะเห็นจานเงาๆครับเนี่ย องค์นี้ก็จะเนื้อ เหลืองเหลืองเขียวเขียวแดงแดงนะครับ มีจานด้านล่างนะครับนี่ นี่รอยตะไบนะครับ เพราะว่าถ้าเขาหล่อขึ้นมาเป็นเนื้อนี้ปุ๊บเนี่ย เขาต้องมาแต่งเก็บอีกนะครับบางทีมันมีตะเข็บข้างมันไม่สวยนะ ตะไบแต่ง องค์นี้เอาสามร้อยห้าสิบนะครับเนี่ยสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งจานคมๆเลยนะ รายการต่อไปนะครับ เป็นรูปหล่อนะครับ รูปหล่อแม่ชีบุญเรือนนะครับ เป็นเนื้อเมกพัด นี่ครับ ด้านล่างน่าจะเป็นจานนะครับนี่ เงาเงาแป๊บนี่น่าจะเป็นจานนะ แม่ชีบุญเรือนวัดอาวุธนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับ เนื้อเมกะพัด เนื้อจะคล้ายๆพุทโธน้อยเนื้อเมกะพัดเลยนะ องค์นี้ผมเอาสามร้อยห้าสิบพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ วันนี้ผมได้มาสององค์นะครับนี่ จะเนื้อเนื้อ เนื้อจะเป็นเนื้อชิ้นเหมือนกันเลยนะครับเนี่ย เป็นเนื้อชิ้นอีกองค์นึงมีจานนะครับอีกองค์นึงไม่มีจานนะครับ นี่ พิมพ์เดียวกันเป็น เขาเรียก พระปิดตายันยุ่ง หลังเรียบนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับเนี่ย ของหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับก็ องค์มีจานนะครับผมขอ นี่ ห้าร้อยนะครับ องค์ไม่มีจานเนี่ยผมเอาสามร้อยห้าสิบนะเนี่ย เป็นเนื้อชิ้นทั้งคู่นะครับเนี่ย เก่าเก่ามากมายนะครับเนี่ย รายการต่อไปนะครับ เป็นเหรียญนะครับ พระครูถิตที่สารคุณนะครับหลวงพ่อจาดนะครับ เป็นเหรียญนะครับคณะกรรมการวัดบางกระเบา สองสี่เก้าห้านะครับ เหรียญเหรียญอัปปะก้า องค์นี้ผมเอาสามร้อยห้าสิบนะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ จะเป็นพระชัยวัดน้ำเต้าเอียงนะแต่ว่าท่านจะเป็นพิมพ์แบบนี้ พิมพ์ห้าเหลี่ยมเขาขัดแต่ง ตะไบนะครับตะไบมาอย่างนี้เลยนะ สุดยอดนะครับสวย เนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ เนื้อเหมือนอินโดจีนนะครับนี่นี่ ผิวหิ้ง พระชัยวัดน้ำเต้าเอียงนะครับผมเอาเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ เป็นพระรอดเนื้อดิน ด้านหลังจะมีจานนะครับ ผมไม่ทราบที่นะตรงนี้นะ แต่ว่าเขาจะเคลือบ เหมือนลักยางไม้นะครับเนี่ย เหมือนเคลือบลักยางไม้มาแบบเราก็เจาะห่วงข้างบน เหมือนจะรอพร้อมแขวนอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วลักยางไม้เนี่ยเก่ามากผิวหิ้งมาเลยนะแห้งๆเลย เป็นพิมพ์พระรอดนะครับ ผมไม่ทราบที่นะ องค์นี้ผมเอาสามร้อยนะ สามร้อยพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับจะเป็นเหรียญนะครับ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับปีสองพันยี่สิบแปด เป็นเหรียญลูกไข่ขนาดไม่ใหญ่นะครับ อ๋อออกวัดสะแกนะครับ ออกวัดสะแกนะ ก็จะเป็น หลวงปู่ดูนะครับ หลวงปู่ดูนะครับนี่ เหรียญรุ่นนี้เป็นของหลวงปู่ดูนะครับ ปีสองแปดนะครับ ผมเอาสามร้อยห้าสิบนะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ เป็นเหรียญนะครับ หลังยัน ตัวหนังสือคมชัดมาก เหรียญรุ่นนี้นะผมได้ลองหาข้อมูลนะแต่ผมยังไม่ทันดูราคานะครับ หลวงพ่อในกุฏินะครับปีสองสี่เก้าสองก็ยุค สองสี่ปลายๆแล้วนะเกือบเกือบจะสองห้าแล้วนะ อ๋อเป็นพระตังภาคใต้นะครับสองสี่เก้าสอง โอ้โหน่าจะมีหลายรุ่นนะ นี้สองสี่แปดห้านี่มันสองสี่เก้าสองนะครับ อาจจะเป็นรุ่นสองก็ได้นะครับ หลวงพ่อในกุฏินะครับ คมชัดมากนะครับ เป็นเหรียญกระไหลทองนะครับ กระไหลทองนะครับนี่ก็คมชัดมาก แขนนะครับ องค์นี้เอาเจ็ดร้อยนะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ หลวงพ่อเขียนนะครับ ตะไบอย่างนี้เลยนะครับนี่ ตะไบโหดๆมันกดไขมานี่ตะไบลึกๆเป็นเส้นๆเลยนะครับนี่ หลวงพ่อเขียนหน้าลิงนะครับ แบบนี้จะเรียกว่าไม่ใช่ลิงใหญ่นะจะเป็นลิงเล็กนะครับ จะเล็กย่อมลงมาอีกนิดนึงมีรอยประกบข้าง กบข้าง ประกบข้างนะครับ ดูคาบเบ้า องค์นี้ผมเอาเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ เป็นพระฤาษีนะครับ คิดว่าเป็นทางภาคใต้นะครับอย่างนี้นะ หล่อช่อมานะ แล้วก็ตัด พอตัดออกตรงช่อปุ๊บก็แต่งนะครับ แต่งตะไบ นี่ หล่อเก่านะ ขี้เบ้า ลึกๆนะครับ องค์นี้เอาสามร้อยห้าสิบนะครับ พร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ หลวงพ่อเงินหนึ่งห้านะครับนี่ นานๆจะได้มาทีนะครับ พ่อเงินหนึ่งห้า ปั๊มมาได้คมสวยนะครับนี่ ข้างๆปั๊มมาคมสวยนะครับ ให้ดูเลข สิบสี่ สิบห้านะครับ ในตัวเลขหนึ่งก็จะมีขีดเส้นๆอยู่นะครับนี่ กิ่งดังกังวานนะครับ หลวงพ่อเงินหนึ่งห้านะครับ เป็นพิมพ์คอเอลนะครับ เนื้ออัลปาก้า องค์นี้ผมผมเอาพันห้านะครับ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ ผมส่งนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า นะครับ หรือสแกน คิว อาร์โค้ดด้านบนนะครับ วันนี้ก็ขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ